Rokbatheaw สวัสดีค่ะ ช่วงไปทำสวยวันนี้เราอยู่ที่เมกะคลินิกค่ะ สยามสแควร์ซอยเจ็ด
เดี๋ยวดูซิว่าวันนี้เราจะพาไปทำอะไรกันบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะไปเที่ยวทะเลกันก็ขอเติมสวยซะหน่อย เดี๋ยวพาไปพบคุณหมอกันก่อนนะคะ
กังวลเรื่องอะไรครับตอนนี้
คือหน้าจะไม่ค่อยเท่ากันนะคะ แล้วก็ตรงร่องแก้มก็จะแบบมันเวลายิ้มอะค่ะมันก็จะเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูแก่ลงเนาะ
อ่าฮะ อ่า โอเคฮะ ได้นะครับเดี๋ยวดูให้นะกัดฟันเลยนะครับปล่อยเลย
ใช่
กัดอีกทีหนึ่งก็มีมีกรามนะครับแต่อ่ากังวลหน้าฝั่งไหนมากกว่ากันครับที่ไม่เท่ากัน
ข้างนี้จะใหญ่กว่าข้างนี้อะค่ะ
โทษนะครับทีนี้กัดฟันครับปล่อยเลยกัดอีกทีหนึ่งจะเห็นว่ามีก้อนๆที่มัน ขึ้นมาอันนั้นคือกล้ามเนื้อที่เป็นตรงกรามนะครับเวลาเราเคี้ยวไม่เท่ากันหรือบางคนเคี้ยวข้างเดียวมันก็จะใหญ่ข้างเดียว
อืม
ตัวนี้ฉีดพอมันยุบไปมันก็ทำให้หน้าดูเรียวขึ้น
อืม
นะฮะพอกล้ามเนื้อตรงนี้ฮะมันยุบไปมันก็จะทำให้เห็นขอบจอลายชัดขึ้น
ค่ะ
นะครับก็จะทำให้หน้าดูเท่ากันมากขึ้น
อืมอืมอืม
ก็หมอก็จะฉีดกรามให้แล้วก็เดี๋ยวฉีดแฟตให้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กังวลจุดอื่นอีกไหมครับขมับนี้กังวลไหมหรือว่าลองทีละอย่าง
อืม ไม่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าฉีดขมับแล้วเป็นยังไงเพราะต้องบอกว่าไม่เคยฉีดฟิลเลอร์เนาะแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนเคยเห็นเพื่อนฉีดมามันก็ดูเต็มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แต่อย่างเงี้ยครับหมอก็แนะนำว่าเออก็เติมฟิลเลอร์พอมันมีมีร่องตรงนี้มันก็จะดีขึ้นขมับมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
มันเป็นยังไงอะคะ
ก็คืออย่างเงี้ยฮะตอนนี้ขมับเราเป็นแอ่งแบบนี้ใช่ไหมครับ มันเป็นแอ่ง
อ๋อนี่คือเป็นแอล
ใช่เป็นแอ่งเนี่ยก็คือทำให้ตัวขอบกระดูกมันชัด
อ๋อ
ขมุดโหนกกับกระดูกหัวหางคิ้วนะครับพอมันเป็นแอ่งพอเติมฟิลเลอร์เนี่ยฮะมันก็จะ
ค่ะ
slope ชัดคือมันก็จะเหมือนแบบเรียบขึ้น
อ๋อแต่หน้ามันจะดูเรียวขึ้น
แต่เติมขมับ ใช่ก็คือเหมือนก็คือจะดูเด็กขึ้นพูดง่ายๆคือเหมือนแบบเราจะคืนหน้ารูปไข่ให้คือปกติหน้ารูปไข่มันจะไม่เห็นขอบกระดูกชัดนะฮะมันก็จะเหมือน
อืม
slope ลงมาเลย
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
นะครับประมาณนั้นนั่นด้วยคือบางคนมีแก้มตอบแต่ต้องเติมแก้มตอบแต่ตรงนี้หมอว่าแก้มตอบไม่เยอะมันเหมือนว่าธรรมดาไม่มีนะฮะก็น่าจะเติมเป็นขมับแทน
ค่ะ
มันจะตึงนิดนึงนะครับ หายใจลึกๆนะครับมันจะหน่วงๆนิดนึง อะไรไหมฮะ
ได้อยู่ค่ะ
มันจะทิดนิดเดียวตอนที่ยาเข้าไปเฉยๆนะ นี่ก็ลองแก้ม นะครับก็ตื้นขึ้นมาแหละนะครับแต่ว่าหลังฉีดใหม่ๆอันนี้เราฉีดลึกไม่มีปัญหาแต่อันนี้เราฉีดตื้นเพราะมันเป็นเนื้อตรงบริเวณนี้นะครับเพราะงั้น
อืม อืมค่ะ
จับดูมันจะเหมือนมีก้อนฟิลเลอร์อยู่แล้วลองจับดูได้ครับนะซึ่งประมาณเดือนสองเดือนมันนุ่มไปเลยคำไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่
อืม เราก็ไม่จำเป็นต้องไปนวดกับมันใช่ไหมคะ
ไม่ต้องนวดเลยครับดื่มน้ำไม่เยอะพอนะครับ
อ๋อโอเค
นะคะกับการฉีดขมับฉีดร่องแก้มแล้วก็
อืม
fat แก้มไปนะคะ ซึ่งตัว fat แก้มเนี่ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆยุบลงเนาะภายในวันนี้นะคะ
อืม
แต่ว่าขมับกับร่องแก้มคือเติมเต็มแล้วเป็นไงบ้างสวยไหมคะ
ดีมากอ่ะ รู้สึกแบบอืมดูหน้าเด็กลงที่ดีมากอ่ะ
ใช่นะคะ
โอเคเลยอ่ะ
อ๋อเดี๋ยว
แล้วหมอมือเบามาก แล้วก็แบบฉีดเร็วปุ๊บแบบไม่รู้สึกเลยว่าแบบเอาเข้าไปแล้วเหรอ
อ่า
กลับบ้านมาแล้วค่ะ จากที่เราไปฉีดหน้ามาก็อยู่ตอนนี้ประมาณ ห้า ชั่วโมงแล้วเนาะ ตัวแฟตนี่ก็ยุบลงไปได้ดี แล้วก็ตัวร่องแก้มนี่เห็นได้ชัดเลยว่าหายไปเลย ส่วนตรงขมับนี่ก็ดูเต็มอิ่มขึ้นมาทันที มันน่าจะดีขึ้นถ้า สองสาม อาทิตย์ต่อไปแล้ว หน้าเราอาจจะดูเป๊ะขึ้น ถ่ายรูปมุมไหนก็น่าจะดีขึ้นบ้าง ให้ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ด้วยนะ แล้วดูที่ว่ารอบหน้าเนี่ยเราจะพาไปทำสวยที่ไหนกันต่อ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย